หวัดดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันมากินข้าวละ <laughs> กินข้าวนำกันเด้อ จ้าสร้างเพิ่นมาเบิ่งเฮียนฮ้างจ้ะให้เพิ่นมาเบิ่งเฮียนให้หลังคาหัว มากินข้าวนำกันจ้ะ ปลาจ่อม แกงไก่ แกงไก่เหนียวใส่บักฟักแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บมา
ลูกหลาน ถั่วพู
ลูกหลาน ทุกคนมากินข้าว
คุยปลาจ่อมใส่บักพริกจ้ะ คุยปลาจ่อมใส่บักพริกบักเขือเหลือง สมถูกใจยายพร มากินนำกันจ้ะพี่น้อง ช่างเพิ่นมาเบิ่งเฮียนให้เฮียนข่อยหัว จะได้รีโนเวทเฮียนใหม่ ฝนตกมันหัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาของมาลง ลงรถไปละตีลองเพิ่นถามหยังละตีเอาของไว้ไสพะนะ
บ่ถามผัวเพิ่น
เด้ ถามเฮาเด้ล่ะ
เฮียเอาไว้นะเฮียเออเฮีย
ก็ ก็เฝ้า ข้าวเหนียวจ้ะ กระดูกกระแข็งแล้วก็เหนียว เหนียวมันต้มแซ่บ ทั้งเสียงปากเสียงหยัง คุยประจอม แกงไก่ใส่บักอือมันๆจ้ะ โอ้ยแม่ไม่สอนต่างหากคุณจ้ะ จะบ่ใส่ช้อนกลางยายพรให้เด้
บ่เป็นช้อนกลางนี่ ข้าวติดปากนะ
ถ้าสิว่ากูเอาปากกินมันก็ติดปากนั่นแหละ ถ้าสิว่า กินเด้อ ผู้ใดมักแกงบักอือ นัวเนาะ แกงบักอือนัวนัว แม่กินบ่ปากบ่เบา เราบ่ มาผู้เดียวจ้ะ เอามาไว้พี้ก็ได้เด้อจ้ะ เพื่อเอามาไว้ในโรงรถเพี้ยก็ได้ มากินข้าวนำกันจ้า มากินข้าวนำกันจ้า เออ เผื่อมาวางเถอะ วางทั้งเตียงทั้งหยังได้เลยจ้า
เดี๋ยวพ่อไปฮับลุงน้อง เดี๋ยวเอาของมา
มา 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 มาเว้าความใหม่อีก
ยังลูก
มาฟัง
ดำ มานี่ ดำ
สั่ง
นี่ ดำ ดำ
แม่ว่าอยากขยายห้องนี้ ลูกว่าขยายห้องนี้ออกไปให้แน่แม่ทั้งประตูน่ะนะ
ขยายไปใส่ครับ
มา มา ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> ขอเว้ากับช่างเพิ่นจักปากกัน